ปลูกทุเรียนภาคอีสาน ให้รอดได้ ถ้าเข้าใจนิสัยของทุเรียน สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดี ท่านที่ให้เกียรติมารับชมนะครับสำหรับมื้อนี้บ่าวก้องเมืองไผ่ จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ทุเรียนดงเจ็ดกามาติดตามการเจริญเติบโตของทุเรียน หนึ่งปีนะครับ สามแถว ที่ได้ปลูกไปในวันที่เจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็รู้สึกรู้สึกว่า การเจริญเติบโตก็เจริญเติบโตตามวัยนะครับนะ ระยะห่างระหว่างต้น อยู่ที่สี่คูณสี่เนื่องจากว่าได้รับคำแนะนำจาก หมู่พวกทางจันทบุรีเพิ่นบอกว่าให้ปลูกระยะสี่คูณสี่แต่ว่าต้นนี้บ่ปานใดนะพี่น้องแต่ว่าเฮามาเบิ่งต้นที่เขาเจริญเติบโตได้ดี นี่ครับ ก็หนึ่งปีผ่านไป ก็แตกกิ่งก้านสาขาไปทุกทาง ก็ถือว่า เจริญเติบโตได้ดีเนื่องจากว่าเฮา หูนิสัยของทุเรียนแล้วนะครับนิสัยของทุเรียนก็คือ ระบบรากเขาต้องไปได้ ระบบรากไปได้ปุ๊บนะครับก็ต้องมี ระยะหนึ่งปีแรกก็ต้อง มุงแสลมนะครับมุงแสลมให้ทุเรียน เพื่อที่จะบ่ให้แดดปะทะมาเกินไปนะครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งต้นที่เจริญเติบโตได้ดีแล้วเป็นทรงกิ่งกระโดงนี่ครับ ต้นนี้ก็ปลูกไปพร้อมๆกัน เจ็ดกรกฎาคมปีที่แล้วก็อายุหนึ่งปี อ่าเท่าที่เบิ้งนะครับเท่าที่เบิ้งแล้ว ความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ ตอนซื้อมาตอนนั้นมันอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเซนติเมตร แต่ว่าความใหญ่ปีหนึ่งมันใหญ่ขึ้นมาประมาณ ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ เมตรยี่สิบเมตรสามสิบ แสดงว่าความสูงเฉลี่ยต้นที่เจริญเติบโตได้ดีคืออยู่ที่ ห้าสิบ สามสิบถึงห้าสิบเซนติเมตรแต่ว่าถ้ามาเบิ่งต้นนี้พี่น้อง นะครับทุกต้นก็ ระยะสี่คูณสี่ก็โอเคถือว่าสวยงามดีไปได้ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่หนึ่ง นะครับ ส่วนรูปทรงกิ่งกระโดง กิ่งกระโดงแตก ทุกสาขาทุกทิศแต่ว่ามีร่องรอยการกัดแทะ นะครับ นี่ครับปลูกพร้อมกันสามแถวหนึ่ง ระยะห่างระหว่างแถวก็อยู่ที่ หกเมตรนะครับเราระยะห่างระหว่างแถว สามแถวอยู่ที่หกเมตร รอบนี้รุ่นนี้ก็คือยี่สิบเอ็ดต้นครับอาจจะมีต้นที่ อาจจะเติบโตได้ดี ที่ไปได้สวยงาม กับต้นที่ ยังบ่สามารถที่จะ เจริญเติบโตได้ดีปานใด นี่ก็ไปได้อยู่นะครับ มาเบิ่ง ต้นที่ ตัวนี้ก็ได้รับการ เปลี่ยนชุดดินให้ก็ถือว่าโอเค ตัวนี้ก็ เปลี่ยนชุดดินให้ล่าสุดเฮ็ดคลิปไปล่าสุด เนื่องจากว่าราก รากเดินไม่ได้ก็จะทุเรียนก็เป็นก้านธูป แถวนี้ก็โอเคมีอยู่สองสามต้น ที่ บ่เจริญเติบโตเท่าที่ควรนะครับ ก็ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมา อัปเดตติดตามการเจริญเติบโตของทุเรียนดงเป็ดกา นี่ครับ เมื่อเราเข้าใจทุเรียนแล้ว หนึ่งปีปลูกให้รอด ก็สามารถที่จะให้รอดได้แต่ว่าก็ เป็นการบ้านในอีกปีต่อๆไปว่าเราจะ ปลูกได้ผลผลิตบ่นะครับสำหรับวันนี้ บ่าวก้องพามาอัปเดตทุเรียนหนึ่งปี ทุเรียนดงเป็ดกานะครับเนาะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านท่านใดที่ยังบ่ทันได้ เบิ่งการปลูกตั้งแต่เริ่มต้นก็เข้าไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้นะครับ การปลูกทุเรียนในพื้นที่ภาคอีสานปลูกทุเรียน ในพื้นที่แห้งแล้งว่าเราสามารถปลูกได้และก็เจริญเติบโตได้นะครับสำหรับมื้อนี้ บ่าวก้องขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ